ขันดีขนาด นกเขาเบาไข่พี่น้อง ตัวหนึ่งนั้นตาย ตัวหนึ่งน่ะออกตุ่มไป เหลือตัวเดียว กราบสบายดี สบายดีเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทอีกแล้วพี่น้อง ในยามเช้าๆ เนาะ กะบ่เช้าปานใดแหละพี่น้อง 8 โมงกว่าแล้วเนาะ อยู่เถียงกับไก่น้อยสองคนมื้อนี้พี่น้อง ตะกร้ากะซ่อมเอา เที่ยวไปส่งเอา บ่าวไข่กะไปปั่นคันนารับจ้างกินงัวเนาะ อยู่กับไก่น้อยสองคน ไก่น้อยจอมแสบนี่ อ่ะ เบิดเลยลูก ถูหญ้าป้าลุงดู ถูหญ้าป้าลุงสองเบื้องติลูก <laughs> สองเบื้อง เฒ่าน้อย เฒ่าน้อย อ่ะ นอนลูกนอน แม่สิไกวมา นอนเด้อ ยามกลางเว็นมาแนวนี้นะนอนอู่พี่น้อง นอนกะนอนมื้อละเทื่อ บ่ได้นอน มื้อนี้กะวันที่ 16 เนาะพี่น้องเนาะ มื้อเฮง มื้อรวย มื้อหวยออกพี่น้อง ฮะ อันใดลูก ฮะ นอนลูกหลานนอน เอาแพรกวมหัวไป กิ๊ก มื้อเฮง มื้อรวย มื้อหวยออกพี่น้อง ครั้งแรก ครั้งแรกของเฮา <laughs> พี่น้องเห็นบ่ จูดกะจูดใส่รถไก่น้อย มันเหลื่อมบ่ <laughs> จูดกะจูดใส่รถไก่น้อยพี่น้อง เฮาสิมาจูดธูป จูดธูปเบิ่งลุ้นหวยนำกันเนาะพี่น้อง ถืกบ่ถืกกะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นครั้งแรกในชีวิตของเฮา จูดธูปลุ้นหวยพี่น้อง เบิ่ง เฮาจูดก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ย มันลม เฮาสิปิดซะก่อน นี่พี่น้อง กำลังจูด ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โดนนะ บ่ถืกกะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าครั้งแรกในชีวิตที่เฮาจูด <laughs> แต่ว่าน้องแคทเองบ่เคยซื้อดอกพี่น้อง บ่เคยซื้อเลขเนาะ แต่ว่าสิจูดให้ป้าลุงเบิ่งเนาะ กะบ่ถืกกะบ่ว่ากันเด้อพี่น้อง เพราะว่าเนาะ <laughs> เป็นครั้งแรก งามสิลงบ่ลูก สบายดีป้าลุงก่อน อีแม่สิเอาลง สบายดี <laughs> อันนี้หวานให้ป้าลุงเบิ่ง โอ้ย เออ บักหลาบ่นอนบ่ เออ ไปเล่นรถลูก ไปเล่นรถ อ่ะ หยิบลง สิไปเล่นรถ รถของเล่นเพิ่น หม่องเล่น ตื่นมาแม่ก็ปัดให้คู่มื้อพี่น้อง ปัดหม่องเล่น นั่น เอาไปจอดเฮียงกัน มาลุ้นหวยนำกันพี่น้อง จูดธูปลุ้นหวยกับไก่น้อย ยังพี่น้อง ยังบ่เห็น จับตาเบิ่ง มัวเนาะ จูดก็จูดใส่ <laughs> จูดใส่รถไก่น้อยพี่น้อง <laughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกในชีวิตเฮ็ดแนวใดแล้วบ่เคยเนาะ ลุ้นพี่น้องลุ้น ขอให้ปัง ขอให้โดน หัวหยุ่มๆ มาเลย จูดธูปลุ้น ลุ้นหวย เลขสิออกหยัง บอกป้าลุงแหน่ เลขสิออกหยังลูกหล่ะ เลขสิออกหยัง โอ้ย <laughs> อ่ะ ยกนิ้วเบิ่งดู เลขสิออกหยัง จอมแสบ อยู่กับแม่สองคน มื้อนี้พ่อก็ไปรับจ้างป้านคันนา รับจ้างป้านคันนากินงัวพี่น้อง แม่ใหญ่น่ะก็ไปนำงัว ลงเลิกเติบแล้วพี่น้อง ก็ยังบ่เห็นตัวเลขเนาะ ควันอ่อยๆ อยู่พี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อเนาะ เฮากะ <laughs> ลองเบิ่งพี่น้อง ครั้งแรก สาธุ ครั้งแรกก็ขอให้โดนด้วยเถอะ พี่น้อง ลุ้น พี่น้องลุ้น <laughs> พี่น้องว่า โอ้ย น้องแคทก็ได้ เฮ็ดให้ตกใจคัก ลุ้นพี่น้อง ครั้งแรกเนาะ บ่เคยจูด มื้อนี้หวยไทยพี่น้อง เห็นธูปจูดเลข ก็เลยจัดให้ป้าลุงเบิ่ง พี่น้อง พี่น้องจ๋า เบิ่งเบิ่งพี่น้อง ลุ้นนำกัน ลุ้นนำกันเนาะ โอ้ย ว่าซั่น นั่งเฝ้าพี่น้อง จ้องตาไม่กระพริบ ควันทูบ พี่น้องมาแล้ว มาแล้ว ศูนย์มาแล้วพี่น้อง ศูนย์มาแล้ว มีลุ้น มีลุ้น พี่น้อง มันสิเป็นศูนย์หยังเนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้น จับตาดูอย่าให้พลาด ศูนย์หยังลูก ศูนย์หยัง ศูนย์หยัง จังมันเว้าหยังพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้เรื่องกันซ้ำ มาแม่ มาแม่แกะส่งให้ ตั๋วบ่ ตั๋วแม่บ่ สิอึบ่ หึ โอ้ย ศูนย์หยังพี่น้อง ศูนย์หยัง ศูนย์หยัง ลุ้นลูกลุ้น บักหำอย่าบายเด้อ ไผเด้อน่ะลูก มีลุ้นพี่น้อง มีลุ้น 04 เฮาว่าพี่น้อง เออ เออ เหี่ยวก็เหี่ยวลูก 04 อีหลีพี่น้อง ลุ้นนำกันพี่น้อง ลุ้นนำกัน ขอให้เฮงๆ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ สู่คนเด้อเนาะ ผู้ใดได้ตัวใดก็เม้นบอกน้องแคทแหน่เด้อ <laughs> หากน้องแคทน่ะบ่เคยซื้อพี่น้อง เฮาบ่เคยซื้อเลข ซื้อบ่เป็น แต่ว่าอันนี้น่ะจูดครั้งแรกเด้อพี่น้อง เพิ่งเคยจูดครั้งแรก ลุ้นพี่น้อง ลุ้นตัวสุดท้าย 04 มาแล้วนะคะ 04 เหลือตัวสุดท้ายจะเป็นตัวอะไร รอลุ้น เลขก็ลูก ไล่มันแน่ลูก ยื้อขึ้นเสื้อบักหลานะ ฮื้อขึ้นลูก เออ เลขก็อยากลุ้นพี่น้อง ลูกก็อยากเอา มาพี่น้องมา มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว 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 โดยลูก โดย มันสิเป็นตัวหยังเนาะพี่น้อง จุดธูปลุ้นหวย ครั้งแรกในชีวิต เออ แม่สิไปล้างให้ดอก อย่าจกติล่ะลูก อย่าจก พี่น้อง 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 046 พี่น้อง เฮาว่าเป็นเลข 6 แน่นอน 046 แต่อย่าลืมว่าเลข 6 กับเลข 9 คือโตเดียวกันเนาะ พี่น้อง 046 แต่อย่าลืมเด้อพี่น้องว่าเลข 6 กับเลข 9 นะ มันเป็นโตเดียวกัน โตเดียวกันแนวใดติ เพราะว่าคันกลับขึ้นมันก็เป็นเลข 9 คันปิ้นลงมันก็เป็นเลข 6 อย่ามาเช็ดใส่แม่ แม่สิไปล้างให้ นี่พี่น้อง ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตของเฮา จูดธูปลุ้นหวย ไปไล่อีหย่าดูลูก ไปไล่อีหย่าไวๆ ไล่อีหย่านะ หกอีหลีพี่น้องขนาดนะ เนาะ 046 พี่น้อง กะบ่ถืก กะบ่ว่ากันเนาะพี่น้อง ซื้อฮู้ 5 บาท 10 บาทเนาะ <laughs> ครั้งแรกของเฮา พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน ขอให้เฮงๆ ปังๆ สบายดี